กายหงิด Channel เขาเล่น Blox Fruits ด้วย ไททันบุกโลกโจรสลัด เฉดร้องเองด้วย <laughs> ร้องเพลงไททันเองด้วย นี่ เปิดตัวอย่างตึง
พวกเราไททัน
ไททันบุกไป <laughs> คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้พระใหญ่ไปล่าค่าหัวนะครับทุกคนเห็นกายหงิดเล่นแล้วรู้สึกมีพลังนะครับเพราะว่าปกติผมจะใช้แค่พระเล็กไงมาวันนี้เดี๋ยวผมจะใช้พระใหญ่ไปล่าค่าหัวกันมาดูกันซิว่าจะโหดและจะเถื่อนแค่ไหนนะครับทุกคนร้าน Nemo Shop ร้านขาย ID ไก่ตันสุดเทพมีตั้งแต่ราคา39 บาทจนไปถึง ID ไก่ตันผลตื่นโมจิ mastery ครบพร้อม PVP ราคา 89 บาทตอนนี้ทางร้าน Nemo Shop มี ID ไก่ตันเผ่า V4 ครบทุกเผ่าให้เลือกซื้อได้เลยนะครับและทางร้านยังมี ID ไก่ตันเผ่า V4 ขั้น 10 โคตรตึงให้เลือกซื้อเลือกสุ่มได้เลยนะครับทุกคนถ้าใครต้องการทำเผ่า V4 ทางร้าน Nemo Shop มีบริการช่วยทำเผ่า V4 ด้วยนะครับทุกคนถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม มาครับทุกคนได้เวลาพุทธองค์เซนโงคุล่าค่าหัวแล้ว เดี๋ยวรอเขาออกจากคาเฟ่ก่อนทุกคน <laughs> ใครจะออกมาเป็นเหยื่อของเรา โดนครับทุกคนเรียบร้อยไม่เหลือแน่นอนไม่เหลือครับ <laughs> พุทธองค์เซนโงคุบอกเลยว่าเถื่อนจัดจัดออกมาดิออกมาดิ <laughs> พระใหญ่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
1 hour later.
มาดิพ่อหนุ่มโมจิ เอาเปล่า เขาเพิ่งตายไปอ่ะ เปิดเผา มาดิ ก็มาดิครับพ่อหนุ่มหุ่นน้ำแข็งก็มาดิ ก็มาดิครับกลัวที่ไหนอ่ะ นี่แน่ 3,000 7,000 แตกแน่นอนเรียบร้อยครับทุกคน <laughs> บอกเลยว่าพุทธองค์เซนโงคุร่างใหญ่โหดเหมือนกันนะครับ <laughs> ถ้าหากเรามีเผ่าฉลาม V4 นี่ยิ่งจะเถื่อนทุกคนบอกเลยว่าฟันทีนี่หนีไม่ออกนะ เอาอีกปะล่ะ เอาอีกปะล่ะ อย่าลาดนะอย่าลาดนะเรียบร้อยครับอ่ะมีคนสนใจ มีคนสนใจครับทุกคน มีคนสนใจอยากจะเอาใช่ปะล่ะ สนใจเหรอพ่อหนุ่ม นี่เนี่ยพ่อหนุ่มผลเสือเหรอ
Sing, sing,
ผลเสือเหรอพ่อหนุ่มมา
sing, sing, sing.
จะได้ รู้ จะได้รู้กันไปพ่อหนุ่มผลเสือจะได้รู้จะได้รู้พ่อหนุ่มผลเสือ พ่อหนุ่มผลเสือ
Sing, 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 sing.
ยังไงครับพ่อหนุ่มผลเสือ พ่อหนุ่มผลเสือเรียบร้อยครับพ่อหนุ่มผลเสือ skill ไม่ทันนะ นี่แน่โดน กีตาร์เข้าไปตามด้วยดาบคู่เซนโงคุ มา มาดิมาดิมาดิ ก็ มาดิ
Sing, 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 sing.
ก็มาดิ บินบินตีครับทุกคนถ้าเจอพวกขนน้ำแข็งเราบินตีครับมา รู้สึกว่าผมจะโดน2131แล้วตอนเนี้ย ช่วยกันเอา อย่าโดนล้านนะ
Sing, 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 sing.
อย่าล้านนะไอ้ผลเสือ อย่าคิดจะมาล้านข้าเลยตายซะเถอะ จะไป ไหน
Sing, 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 sing,
นี่
sing, sing, sing.
จะไปไหน จะไปไหนจ๊ะพ่อหนุ่มผลเสือจะไปไหน มานี่ดิมานี่ดิไวจังเลยนะไวจังเลยนะพ่อหนุ่มผลเสือไวจังนะ อ่ะ โอเคขึ้นมาได้ จะไปไหนจ้ะพ่อหนุ่มฟันฟันฟันฟาด ฟัน
Sing, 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 sing.
Starburst Stream เร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ Starburst Stream มาเร็วกว่านี้
Sing, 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 sing.
เร็วกว่า นี้ ต้องเร็วกว่า นี้ <laughs> เจอคิริโตะหน่อยมา มาดิ เอ้ยผลเสือมันคิดจะลาดทุกคน ฆ่าเสือก่อนแล้วกันจะลาดเหรอ ฆ่าก่อนแล้วกันเอาใครจะลาดเมื่อกี้เนี่ยได้พ่อหนุ่มผลน้ำแข็งได้เจอกัน ได้พ่อหนุ่มได้เจอกัน พ่อหนุ่มผลน้ำแข็งได้เลยเจอกันมา เฮ้ยเฮ้ยอย่าลาดนะ เรียบร้อยครับทุกคนเราได้ โอเคพ่อหนุ่มผลแสงมาแต่ไหนเนี่ย รู้จักคิริโตะปะ นักดาบสีดำ ปักเขาให้อะไรพ่อหนุ่มไม่เข็ดไม่หลาบ ไม่เข็ดไม่หลาบหรอพ่อหนุ่ม ฮะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงพ่อหนุ่ม อ่ะโดนผลแสงลาดทุกคน กล้าลาดเหรอฮะมันอ่ะลาดเหรอ ลาดเหรอมานี่ดิ ลาดเหรอมานี่ลาดทำไม ใครให้ลาดใครให้ลาดมานี่ดิ ใครให้ลาดฮะนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี ชอบลาดเหรอ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย นี่นะ นี่แน่ ไอ้พวกนี้ชอบลาดต้องสั่งสอนมันหน่อย ต้องโดนซะหน่อยแล้วพ่อหนุ่มผลเสือเรียบร้อย3/3ครับ เอาเหรอพ่อหนุ่มโมจิพ่อหนุ่มโมจิจะเอาใช่ปะ เอาพ่อหนุ่มผลน้ำแข็งมาไงเอาโมจิเอา เข้าไปเอามา มา มาดิก็มาดิ มา ดิชอบลุมเหรอ
Sing, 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 sing.
มาดิ อุ้ย รู้สึกว่าจะโดน2131แล้วตอนเนี้ย ผมโดนลุมทุกคน เขาลุมผมครับทุกคน โอ้ยช่วยด้วย โดนลุม ได้เล่นลุมใช่ไหม ได้ ชอบลุมใช่ไหมได้จัดให้ พุทธองค์จัดให้ลุมใช่ไหมมา ชอบลุมหมอมาดิ มาดิชอบลุมหมอมา ก็มาดิครับลุมหมอมา อย่าหนีแล้วกันอย่าหนีแล้วกันอย่าหนีแล้วกัน มา หมดหรือยัง ชอบลุมหมอ ข้ามีเจ้าทะเลเว้ย พวกเองมาเยอะก็ไม่ได้กลัวหรอกมาดิเดี๋ยวก็เจอแล้วทุกคนข้างหน้ากำลังนัวกันอยู่เลย ส่งกีตาร์ไปช่วย ปุ๊บเปิดขึ้นมานี่เต็มเต็มฟัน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 ฟาดฟันฟาดฟันฟาดฟัน ฟาดฟันเข้าไป เร็วกว่านี้คิริโตะคิริโตะสู้ๆต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้มาดิ2131แล้วตอนนี้เอา โอ้ มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยโอ้ กีตาร์อะไรกีตาร์อยู่นี่นี่นะ นี่นะมา มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยมันเยอะจังหือเป็นอะไรกันหือ มันเยอะจังเอาไปก่อนหนึ่งตัวมาไอ้ลายต่อไปมา มาตัวต่อไปมา ต้องเอาออกทีละตัวครับ แม่งมันมาพร้อมกันเราเอาไม่อยู่นะเอาไม่ทันนะครับ มา มาดิจะลุมจะอะไรก็มามาเถอะเอาไปแตกไปอีกเอา มาพ่อหนุ่มผลแสงมา มาเร็วพ่อหนุ่มผลแสงจะไปไหน จะไปไหนพ่อหนุ่มมาดิ <laughs> เจอพุทธองค์เข้าไปยังไงวงแตกหมดนะเจอพุทธองค์เซนโงคุเข้าไปนี่แหละครับผู้ชมพลังของผลพระนะครับบอกเลยว่าอย่าดูถูกนะครับเป็นอะไรที่โคตรแรงนะครับทุกคนคิริโตะดาบคู่ไปแล้ว